เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ใดที่กำลังดูแลคุณอยู่ ทำจิตให้นิ่งนะคะ และเลือกมาหนึ่งใบ หนึ่ง สอง หรือสาม เทวดาองค์ใด เทพองค์ใดที่กำลังดูแลคุณอยู่ ใบที่หนึ่งนะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่ง พระแม่อุมาค่ะ ลักษณะของคนที่ได้ใบนี้นะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ เป็นผู้ที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ เป็นคนที่คล่องแคล่วว่องไวด้วยนะ มีความเฉลียวฉลาด ไม่ย่อท้อ ไม่กลัวต่ออุปสรรคปัญหา พระแม่อุมานะคะ สำหรับผู้ที่เลือกใบนี้นะคะ ท่านจะส่งเสริมเรื่องอำนาจ เรื่องบารมีนะคะ ท่านจะส่งเสริมให้คุณเนี่ยมีอำนาจมีบารมีในการจัดการ อาชีพที่เหมาะสม อาชีพที่บารมีของท่านส่งเสริมนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำธุรกิจ การค้าขายนะ ธุรกิจที่เกี่ยวกับต่างชาติ ธุรกิจส่วนตัวก็ได้นะคะ อาชีพที่เป็นเกี่ยวกับทางวิทยาศาสตร์ การเงิน การลงทุน การเป็นที่ปรึกษานะคะ ท่านจะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีอำนาจ มีบารมี มีสติและปัญญาในการจัดการได้ดียิ่งขึ้นสำหรับท่านที่เลือกกองที่สองนะคะ เทวดาหรือเทพที่คอยดูแลคุณอยู่คือท้าววิรุฬหกนะคะ ท้าววิรุฬหกเนี่ยคือเทวดานะคะ ชั้นจาตุมหาราชิกานะคะ เป็นเทพหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาล มีฤทธิเดชและอานุภาพมาก ปกครองเหล่ากุมภัณฑ์ดูแลป้องกันภัยภัยพยานอันตรายต่างๆ ด้านทิศใต้นะคะ ผู้ที่จับได้ใบนี้ ผู้ที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่มีความเชื่อมั่น เป็นคนเก่งเหมือนกัน มีความดื้อนะนะคะ ในเรื่องของตัวเองนะคะ งานที่เหมาะสมนะคะ งานที่จะส่งเสริมนะคะ เนื่องจากท่านเนี่ยเป็นคน เอ่อ energy ของท่านจะโดดเด่นในเรื่องของความคิดที่ละเอียดรอบคอบนะคะ บางครั้งนะคะก็จะมีการกระทบนะสำหรับใบกองที่สองนะคะ การกระทบกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีเพื่อนร่วมงานทำให้มีปัญหาบ้างนะคะ หรือการใส่ร้ายป้ายสีบ้าง สิ่งที่ท่านจะเสริมให้คุณนะคะ คือเสริมด้านสติปัญญา ให้คุณมีความรู้ มีความสามารถ มีศักยภาพในการแก้ไขปัญหานะคะ ท่านจะเสริมให้คุณสามารถเอาชนะเรื่องราวต่างๆได้อย่างดีเยี่ยม ถ้าสายงานหรืออาชีพที่คุณทำอยู่ เกี่ยวกับ Data เกี่ยวกับข้อมูล เกี่ยวกับการใช้สติปัญญาในการวิเคราะห์มากๆ ท่านจะเสริมในเรื่องนี้นะคะ และสำหรับคนกองที่สามนะคะเทพประจำตัวคุณที่คอยดูแลคุณอยู่คือพระแม่ธรณี พระแม่ธรณีนะคะก็คือแม่ของโลกนะคะเต็มเปี่ยมด้วยเมตตาจิตใจของผู้ที่ได้รับหรือเลือกนะคะกองนี้คือคุณจะเป็นคนใจดีมากนะคะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเมตตานะคะต่อทุกสรรพสิ่ง มีความละเอียดอ่อนในการใช้ชีวิตนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีความอ่อนไหว แต่ก็เด็ดเดี่ยวไปพร้อมๆกันนะคะคุณเป็นคนทำงานเก่งนะเป็นคนขยันด้วยจัดสรรปันส่วนเรื่องเงินถือว่าดีทีเดียวนะคะการงานนะคะที่บารมีนะคะที่พระแม่ธรณีเสริมนะจะเกี่ยวกับถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับตรงนี้นะคะถือว่าตรงจุดนะถ้าเกิดคุณเปิดขึ้นมาแล้วทุนคุณได้รับพลังงานจากไพ่ใบใดนะคะนะเทพองค์ใดคุณรับเสริมกันได้ทั้งหมดเลย การงานนะคะสำหรับผู้ที่เลือกกองที่สามพระแม่ธรณี ถ้าคุณมีกิจการส่วนตัวนะคะโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับบ้านนะบ้านเรือนที่ดินนะคะงานที่เกี่ยวกับร้านอาหารเครื่องดื่มงานฝีมือนะคะงานที่เกี่ยวกับพืชนะต้นไม้ดอกไม้พืชผักผลไม้ต่างๆท่านจะเสริมเรื่องนี้ได้ดีมากๆนะคะจะเสริมให้การงานการเงินของคุณเนี่ยมีความมั่นคงนะจะเสริมให้คุณเนี่ยนะคะโดดเด่นนะเอาชนะอุปสรรคนะคะเรื่องราวต่างๆนะและจะได้ยอมรับนะคะมีชื่อเสียงนะจากผู้คนในวงการของคุณเป็นอย่างดี อ่ะ ขอกราบนะคะขอกราบน้อมไหว้นะคะพลังงานจากเทวดานะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์อวยพรให้ลูกดวงของแม่หมอไกอานะคะแม่หมอไกอาคำว่าแม่หมอไกอาไกอาคืออีกชื่อหนึ่งนะคะของพระแม่ธรณี ขออวยพรนะคะให้ลูกดวงของแม่หมอนะคะประสบความสำเร็จในชีวิต สุขกายสบายใจนะคะน้อมนำพลังงานดีๆทั้งหมดนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกกองไพ่ใดก็แล้วแต่น้อมนำพลังงานนะคะของครูบาอาจารย์และจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เมตตาและรักคุณสนับสนุนคุณอย่างไร้เงื่อนไข อย่าลืมกดติดตามแม่หมอเป็นค่าครูนะคะ และขอให้ลูกดวงทุกคนมีสติมีปัญญานะคะ ชี้นำนะ ในการใช้ชีวิตของทุกคนแล้วเจอกันนะคะ